สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับเขาฟรีค่ะ จะเป็นเขากวางสีเขียวนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นออร่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ออกมาแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการใส่นั่นเองนะคะ ชิ้นนี้นะคะแจกด้วยกันทั้งหมด แปดพัน ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คนนั่นเองนะคะสำหรับแบบนะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยมีชื่อว่า Punch Simulator นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยด้านบนค่ะเขาจะมีเป็นปุ่ม Free Limited UGC นั่นเองค่ะพอเรากดเข้ามานะคะเขาจะมี quest ทั้งหมด สาม อย่างให้เราทำกันนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเอาชนะ Buff Noob Boss ค่ะในโลกที่ หนึ่ง นะให้ชนะ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการเอาชนะ Cowboy Boss ในโลกที่ สอง ให้ชนะ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นการเปิดไข่ค่ะให้ได้สัตว์เลี้ยงนะคะระดับ Legendary นะให้ได้ทั้งหมด เก้าสิบแปด ตัวนั่นเองค่ะ หากว่าทำสำเร็จนะคะเราเป็น แปดพัน คนได้เนี่ยก็สามารถมากดปุ่มคำว่าเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะสำหรับ Buff Noob Boss ทุกคนนู่นเลยนะคะจะเป็นตัวใหญ่ตรงนู้นเลยค่ะก็ไปต่อสู้กันนะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับ Cowboy Boss เนี่ยเรานะคะจะต้องไปโลกที่ สอง ด้วยนะ นี่นะคะ Cowboy Boss เนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงนู้นเลยค่ะ แล้วก็ส่วนสำหรับการเปิดไข่นะคะ ทุกโลกเนี่ยเขาจะมีไข่ให้เราเปิดนะ แนะนำให้ทุกคนนะคะกดกากบาทสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่เอาอันไหนค่ะ เพราะว่า inventory ของเราเนี่ยมันจะได้ไม่เต็มนะคะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะยังไงไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ